สวัสดีครับผมเกมดังเกมเดิมเกม Mega Dragon นะครับผมใช่ไหม มังกรทองอันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ย มันจะมีทีเด็ดอยู่ที่ Y นะครับถ้าติดกัน2ตัวเนี่ยมันจะมีมังกรลอดออกมานะ มังกรมันแบ่งเป็น2ตัวนะครับก็คือมังกรหยกกับมังกรทอง อ่ะ ไอตัวตำลึงทองนี่คือ ไม่แน่ใจว่ะไม่เคยได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันครับ Y ก็คือตัวหน้ามังกรนี้นะครับ กลุ่มสัญลักษณ์ชนะต้องติดกันแบบนี้นะครับ5ตัวขึ้นไปถึงจะได้เงินรางวัลนะครับถ้าติดคร่อมแบบที่2อ่ะขวามือไม่ได้เงินนะ ก็อัตราจ่ายเนี่ยตัวตำลึงทองจะแพงสุดนะครับแล้วก็ไล่มา เดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันครับ ตำลึงทองกระจกนะ แล้วก็นั่นแหละครับผม ไอ้พวก แจ็คแมมคิงเอทนี่มันพวกนี้มันจ่ายถูกนะ เดี๋ยว bet 120ไปเลยครับวันนี้ผมเอามา 3,000 นะ ผมโดนไปแล้วครับรอบหนึ่งนะ เสียไปฟรีๆ1,000 กว่าบาท รอบนี้แล้ววะ จะเอาคืนนะครับก็เรา bet กด auto ไปนะครับผม100รอบนะ120 100รอบอยู่ที่ 1,200 นะ เฮ้ย 12,000 ดิแต่ผมคง bet ไม่ถึง100รอบหรอกนะครับมันคงไม่แบบว่า เนี่ยติด5ตัวก็ได้เงินแล้วนะครับผมแต่จะคุ้มหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะลุ้นวายครับรอบนี้ครับลงไหมอ่ะ ไม่มีวายคือมังกรต้องติดกัน2ตัวมันถึงจะเป็นวายหมายความว่าเจอวาย ติดกัน2ตัวจะเป็นมังกรรอดออกมานะ แล้วมันก็จะไปทำให้ตัวอื่นนะครับผมไปเชื่อมกับตัวอื่นทำให้เกิดการจ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับโอ้โหตำลึง ได้แน่ครับ เฮียไม่ติดว่ะเพื่อน เสียดายครับถ้าไม่ติดก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ผมจาก 3,000 ตอนนี้ 2,600 นะครับก็เสียได้อยู่นะครับหมุนไปจะ กี่รอบแล้ววะ13 รอบครับ ก็มีทั้งได้ทั้งวืดนะครับผมผสมกันไป เอ้ยรอบนี้เป็นไงครับป้ายมาว่ะ โอ้โหไม่ได้ครับ ได้แล้วรอบนี้เรียบร้อยครับ2ตัวนี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะรอดครับนี่ไง สวยเปล่านี่มังกรหยกเว้ย นี่ไงครับรอดตำลึงทองรอบนี้ผมได้เป็นพันแน่นอน ดูดิแม่งได้อีกวายครับได้อีกตัวครับดูนี่มังกรทองมาแล้วอ๋อหรือว่าคือถ้าวายครั้งแรกมันจะเป็นมังกรหยกนะครั้งที่2น่าจะเป็นมังกรทองวายยังไม่หมดสิ้นครับผมมาเรื่อยๆเลยว่ะ ผมได้อีกตัวแน่ได้อีกตัวแน่กูได้แน่ครับ หล่นเลยเพื่อน นี่ไง 2,400 แล้วนะ หมดแล้วครับนึกว่าได้อีกนะเมื่อกี้นะ หมดรอบนั้นไปนะครับผมถือว่าสวยอยู่นะ โอ้120นี้เจอทีเด็ดจริงครับครบ20รอบแล้ว 4,070 บาทกำไรมา1,000นะครับผมรอบนี้ลุ้นวายมีไหมไม่ติดนะครับ96 บาทเดี๋ยวเราไปเบ็ดสูงเลยครับ240นะ คุณคิดดูผมมีเงินเท่านี้แหละครับผมก็เล่นเลยครับ ไม่ต้องซื้อผมไม่ค่อยชอบซื้อนะซื้อสปินผมว่ามันไม่คุ้มนะครับผมคิดว่าปั่นเองคุ้มกว่านะ หรือว่าถ้าใครซื้อแล้วคุ้มเกมไหนก็มาบอกกันได้นะครับโอ้โหเจ อย่างสวยครับ โอ้เวลาไหลช้าๆแบบนี้ผมคิดว่าผมได้อะไรเด็ดๆตลอดนะได้ป่ะ พวกได้ตัวไอ้สัญลักษณ์เนี่ยมัน จะจ่ายแพงนะลุ้นวายหล่นไหมอะครับไม่หล่นวะ มันต้องติดคู่กันนะหรือว่าติดท่อนบนท่อนล่างนะครับถ้ามาแบบเหลื่อมๆนี่คือไม่ได้นะวายมังกรนะเสียดายเลย รอบนี้ครับมาเจออีกไหม สวยๆไม่ได้เลยเหรอเพื่อน รอบนี้แหละครับติดหรือเปล่าไม่ติดว่ะโว้ เสียของ ต้องติด6ตัวไหมถึงจะเป็น Y นะครับถ้า5ตัวนี่คือแค่จ่ายปกติ ถูกต้องไหมฮะที่ผมเข้าใจอ่ะ480โหเสียดายกระจกชิบหายครับ เหมือนจะสวยนะ โอ้ดูป้ายมันโอ้โห ทนไม่ไหวแล้วครับผม เอาเท่าไหร่อ่ะ60ดีกว่านะ เงินจะหมดครับเหลือ1,000เดียวอ่ะ เข้าดี แหมมาซะอืดให้พี่ลุ้น แล้วไม่ได้อะไรเลย รอบนี้ครับ24 บาทละ สงสัยจะโดนอีกว่ะ กูโดนอีกแน่ๆเลยเนี่ย1,000โดนไปแล้วนะครับรอบนี้ใส่มา 3,000 นะ ถ้าโดนอีกก็เลิกเล่นเกมนี้ตลอดชีวิตไปเลยครับ จะเสียเหี้ยอะไรบ่อยๆล่ะ10แน่รอบนี้กูได้วายแน่ๆ เอาไม่ได้เหรอทำไมไม่ได้วะ งงครับ อ๋อหรือว่าถ้าเป็นพวกเอทแจ็ค มันจะไม่ติดวายเฉพาะตัวพวกสัญลักษณ์แบบเหรียญพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม ที่จะระเบิดเป็นวายให้นะ อ๋อพวกนี้ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆดิผมเล่นมา 2-3 ครั้งก็ยังงงอยู่ครับ นี่ไง อ๋อถ้าเป็นแจ็คแมมคิงเอท10นี่คือไม่ได้ตัว Y นะ โอ้ย สวยแล้วครับนับย้อนหลังเลยครับผม เหลือ600อ่ะ มาสักทีจะขาดใจแล้ว 3,000 กูเอารอบนี้เจอครับ ได้แล้วได้แล้วอ๋อมันต้องเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ถึงจะได้นะเข้าใจแล้วครับผมโอ้โหเฮียเล่นมา2รอบ รอบนี้ติดอะไรให้ครับ โอ้กระจกครับนี่ไง10 10ก็ไม่ได้วายนะแต่เหรียญได้ครับ นี่ไงอู้ยสวยครับ บัง รอดมาแล้วรอดมาแล้วติดตำลึงทองเพียบเลย โอ้ย 1,400 เหรอ อยากได้เยอะกว่านี้ว่ะเพื่อนเฮียรางวัลใหญ่มาครับ โอ้ 1,400 60 บาทได้ 1,400 นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เราเล่นราคานี้ไปก่อนนะผมขึ้น200ไม่ไหวแล้วอะ อุ้ยรอบนี้สวยมากครับ เต็ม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  ได้ไหมตำลึงเหรียญมาเหรียญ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  เจอแล้วเจอแล้วเจอกันแล้วครับผมพังแน่มึงเว็บมึงอะ ได้แล้วครับเรายังเหลือวายอีก2ตัวนะพี่ไม่อยากจะพูดน้องเอ้ย เต็มเต็มปะล่ะนี่ไง โอ้ยรอบนี้มีหมื่นปะวะ สวยมากครับผม60 บาทผมอะ โอ้โหดูครับไม่จบวายนะวายยังมีอยู่นะรอดพร้อมกันเลยครับ2ตัวครับ เอาอะไรกับกูกระจกมา เป็นวายนะครับ โอ้โหเหี้ยวายเหลื่อม ไม่งั้นได้เพิ่มนะ เอาเลิกนะได้ทุนคืนแล้วครับผมกูเอามา 3,000 เนี่ย ได้ 3,000 นะเพราะว่าตอนแรกเกือบเสียแล้วครับผมก็ไล่คืนมาได้นะผมเลิกแล้วนะก็จบประมาณนี้นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ